วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวไม้ Yonex Duora สิบ lt นี่เลย ไม้ตัวนี้มันเคยออกมาหลายปีละ เป็นไม้ Duora สิบ สาม ยู นะคะ ก็ตัวนั้นเนี่ยขายดีมากเป็นสีส้มเขียวเนาะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นสีน้ำเงินส้ม แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ที่เป็น สี่ ยู นะคะ มันก็ตีได้ง่ายขึ้นเนาะ จุดเด่นของมันเลยเนี่ยอยู่ที่มันเป็นไม้ balance ที่น้ำหนักดีมาก swing weight ของมันเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า น้ำหนัก แปดสิบสี่จุดหก แล้วก็ balance point อยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เนาะ คือพอลงไปตีแล้วเนี่ย มันเป็นไม้ที่ตีง่ายตีได้เรื่อยๆก็พยายามหาจุดเด่นว่ามันคืออะไร สรุปมันก็คือเป็นน้ำหนักไม้อะเพราะว่าข้อดีของน้ำหนักไม้ดีเนี่ยก็คือเราจะวางวางได้ดี หยอดได้ดีแบบมันไม่ล้นนะนึกออกไหมลูกที่มันจะต้องใช้แบบ skill นิดนึงลูกที่แบบใช้น้ำหนักมืออะไรเงี้ยเออไอไออันนั้นน่ะมันจะทำได้ดีมาก แต่เราก็ลูกหลังเนี่ยมันก็ save ได้ง่ายนะ save ถึงหลังผ่อนแรง ลูกรับลูกดีดอะไรเงี้ยเออไม้มันมีสปริงอ่ะมันมันตีแล้วก็มันก็ไปไกล ไม่ต้องใส่ข้อมือมากอย่าง Air Force แปดสิบเนี่ยถ้าเรารับโดยที่เราไม่ดีดไม่ใส่ข้อมือเข้าไปเนี่ยลูกไม่ไปนะแต่อันเนี้ยโอเคไปไม่ต้องแบบด้วยด้วยแบบการตีที่เหมือนกันเนี่ยลูกเนี้ยเออไปไกลกว่า แล้วก็เอ่อถ้าเทียบกับ Nanoflare เจ็ดร้อยเนาะเจ็ดร้อยเนี่ยมันจะเป็นไม้ที่ตีได้คล่องมือกว่านะเพราะว่าไม้มันเบากว่าด้วยแหละแล้วก็หัวก็หัวตัวเนี้ยหัวอันนี้หัวเบากว่าก็เลยตีได้ไวกว่านะคะแล้วก็ลูกตบมันก็เหมือนจะทำได้ดีกว่าเออไม่รู้สิต้องไปลองเนาะแล้วก็ไม้เนี้ยเหมาะใครไม้นี้เหมาะกับคนที่ชอบตีแบบตีไปเรื่อยๆรับวางแต่งเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนที่ชอบไม้สาย speed มันก็ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะคือเจ็ดร้อยก็ไวกว่าเบฟสวอตก็ไวกว่า ร้อยเอ็ก ก็ไวกว่าแต่ลูกเนี้ยมันเอ้ยไม้เนี้ยมันเด่นที่น้ำหนักมือการวางการอะไรเงี้ยใครที่ชอบทำเกมแต่งเกมเนี่ยเออมันเหมาะมากแล้วก็ใครที่กำลังหาไม้ตัวท็อปในราคาประหยัดเนี่ยตัวนี้เหมาะเลยเพราะว่ามันแค่ สามพัน ถ้าไม้ตัวท็อปตัวอื่นมันก็จะ สี่พัน ห้าพัน เนาะ แล้วก็ไม้เนี้ยเป็นไม้ที่เดชาพลคู่ผสมมือหนึ่งโลกใช้นะคะ ก็ ขายดีก็เพราะเดชาพลนี่แหละดูแล้ว เพราะตอนแรกก็ ดูเงียบๆเนาะ สีมันสีมันสวยนะเนี่ย มันสี เหลืองชมพูนะ ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้สองหน้าเนาะ ด้านโฟร์แฮนด์กับแบ็คแฮนด์ ต้องจับไม้ให้ถูกนะ ถึงจะตีถูกหน้ามัน อย่างโฟร์แฮนด์เนี่ยก็ต้องจับเอาสีเหลืองเข้า พอตีแล้วมันก็จะเป็นหน้านี้นะคะ มันก็จะเพิ่มพลังในการตบ แต่ตบไม่ดีอ่ะ เออ ไม่ใช่ตบไม่ได้นะ ตบ ตบไม่ดีเท่าที่ควร แล้วก็แบ็คแฮนด์ก็เป็นด้านนี้ มันก็จะคมๆหน่อย เป็นเฟรมตัดอากาศ ก็ทำให้ไม้มันไวขึ้นนิดนึง แต่ตีแล้วก็ไม่ได้รู้สึกนะ ก็ลองสลับไม้ ลองตีแบบ ลองตีให้ผิดดู ก็ ก็เหมือนเดิม อาจจะเพราะแรงน้อย ไม่รู้ ก็ ลองไปหาลองกันนะคะ ก็ ไม้นี้นะ ดีนะ น้ำหนักโดยรวมเนี่ยดีมาก
ก็ลองตีดูนะคะ Duora สิบ lt ลูกรับมันเนี่ยทำได้ดีมากเนาะ เวลาที่เราโดนตบมาแล้วรับลูกเผลอๆเนี่ย มันก็ยังทำได้ smooth นะคะ ไม่ได้ถึงกับว่าลำบากข้อมืออะไรมากเนาะ แล้วก็สนามที่ตีอยู่นี้นะคะ เป็นสนามที่เทศบาลนครพิษณุโลกนะคะ จะอยู่แถววงเวียนหอนาฬิกาเนาะ หาไม่ยากนะคะ ใครที่แวะมาแถวพิษณุโลกเนี่ยก็ แวะมาตีด้วยกันได้นะคะ เป็นตีแบบบุฟเฟ่ ตั้งแต่ประมาณหนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนนะคะ แล้วแต่วันเนาะ ไม้นี้นะคะ น้ำหนักมันดีมากเนาะ เดี๋ยวดู เวลารับลูกตบเนี่ย เวลาที่ เราตั้งรับแล้วก็แบบดีดขึ้นไปเนี่ย มันก็ทำได้แบบ ไม่ได้ลำบากอะไรเนาะ ไม้มันมีแบบสปริงดีมากๆนะคะ แล้วก็ลูกตบมันเนาะ ก็ถ้าโดนเต็มๆไม้เนี่ย ลูกที่ออกไปมันก็ดูมีพลังอยู่นะ แต่ถามว่ามัน ตบได้ดีแบบ เท่าไม้สายบุกไหม มันก็ไม่เท่านะ แต่มันก็ไม่ได้แย่อะไรมาก มันก็ตบได้ ตบได้เรื่อยๆ ถ้าถามว่าตบได้เทียบเท่ากับไม้อะไร เออ คือด้วยความที่มันเป็นไม้ balance อะ มันก็จะ ตบได้ไม่ ไม่หนัก แต่ด้วยความที่มันเป็นบล็อกบล็อกเฟรมแบบสองหน้าเนาะไม้ตัวเนี้ย เวลาที่เราใช้โฟร์แฮนด์ตบมันก็ออกมาได้มีพลังอยู่เหมือนกันนะคะ ลูกหลังเนี่ยมันก็ทำได้ดีนะผ่อนแรงอยู่เนาะ ส่วนการตัดการอะไรอย่างเงี้ยไม้น้ำหนักมันดีมันทำให้เราแบบ ไม่ต้องกดข้อมือไม่ต้องจับจังหวะอะไรมากมายมัน มันทำได้แบบ โอเคมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่อยากลองนะคะ ก็ลองไปดูกันเนาะ ราคามันไม่ได้แรงนะคะ แล้วก็ได้ไม้ตัวท็อปเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ
ก็สุดท้ายนี้ใครที่อยากให้รีวิวไม้อะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะคะ ก็ เอ่ออย่าลืมกดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย